ก็สำหรับประเด็นของนายฉินกังนะคะอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนค่ะที่ถูกปลดฟ้าผ่าไปเมื่อวานนี้นะคะก็วันนี้มีความคืบหน้าค่ะจากสื่อกบไทม์นะคะเป็นข้อมูลจากบก.หูนะคะของสื่อกบไทม์เลยล่ะค่ะก็ใครที่ติดตามสื่อกบไทม์นะคะก็จะเห็นบก.คนนี้ล่ะค่ะที่ออกมาทำคอลัมน์เป็นคลิปนะคะชื่อว่าหูค่ะก็เขาก็ได้โพสต์ภาษาจีนใน เรียกได้ว่าโซเชียลมีเดียไวโปของจีนนะคะเขาก็มีข้อมูลออกมาค่ะก็เหมือนกับใบ้ให้ทราบนะคะว่ามันเป็นความก้ำกึ่งระหว่างสิ่งที่ประชาชนจะต้องรู้กับสิ่งที่สมควรพูดหรือไม่สมควรพูดนะคะแล้วเขาก็ได้โพสต์ต่อว่าเป็นทำนองที่ว่ามนรักปักกิ่งนะคะก็คงจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวนะคะของท่านฉินกังที่เกิดขึ้นค่ะก็ทางด้านของ พรรคมีการประชุมพรรคของจีนเกิดขึ้นนะคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็ประเด็นของนายฉินกังเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะคะในผลการประชุมพรรคค่ะนอกเหนือจากการแต่งตั้งผู้ว่าการต่างๆที่สำคัญตำแหน่งที่สำคัญนะคะท้ายที่สุดแล้วก็ต้องเอาหวังอี้ค่ะซึ่งเป็นเจ้านายเก่านะคะให้มากุมบังเหียนด้านต่างประเทศของจีนก่อนค่ะก็งานนี้ตั้งข้อสังเกตตรงที่ว่านะคะถึงแม้จะมีการปลดฉินกังจากตำแหน่งของรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนแต่ว่ายังไม่ได้ปลดออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาทางด้านของต่างประเทศด้วยนะคะก็เงื่อนงำก็มีอยู่นะคะสำหรับประเด็นนี้ค่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่เคยเห็นเหตุการณ์ที่กระชั้นชิดแบบนี้เกิดขึ้นเลย ข่าวลือที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยก็มีเรื่องของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่อาจจะถูกปลดนะคะตอนที่กลับจากพบปูตินที่ไปมอสโกกลับมาก็ต้องมีการกักตัวโควิด3สัปดาห์ตอนนั้นสีจิ้นผิงก็หายไปก็มีข่าวลือทำนองเดียวกันค่ะแต่ว่าคราวนี้นะคะก็ต้องดูหลายๆบริบทด้วยกันนะคะเพราะว่าทางด้านของนักข่าวสาวทางด้านผู้หญิงเนี่ยที่ตกเป็นคู่กรณีเนี่ยเธอเองก็ดูเหมือนกับต้องการที่จะให้โลกรับรู้นะคะมีการออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียต่างๆนะคะเรื่องราวมีการ happy birthday ฉินกังในวันเกิดมีการโพสต์แสดงความยินดีวันที่ฉินกังได้รับตำแหน่งที่สำคัญนี้นะคะก็ดูเหมือนกับว่าเธอมีความที่ต้องการที่อยากจะเสนอออกสื่อให้เรื่องนี้ได้ทราบกันนะคะแล้วก็ล่าสุดก็มีโพสต์ที่เห็นกันนะคะมีภาพที่เธอนั่งอุ้มลูกอยู่บนเครื่องบินแล้วก็มีภาพออกจากสนามบินที่สหรัฐนะคะดูเหมือนว่าเธอเองก็จะทำงานเกี่ยวกับที่สหรัฐด้วยแล้วก็มีภาพที่เธอสัมภาษณ์ฉินกังนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ต้องดูนะคะเพราะว่าคนสนิทเลยนะคะฉินกังเนี่ยเป็นคนที่สีจิ้นผิงปั้นมาเองกับมือเลยนะคะแล้วก็เคยเป็นทำงานเป็นทูตที่สหรัฐด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเองเป็นถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของสีจิ้นผิงแล้วก็ใกล้ชิดกับสีจิ้นผิงด้วยนะคะก็ต้องดูว่างานนี้เกิดจากการขุดคุยหรือว่าไปพลาดท่าเสียทีอย่างไรเกิดขึ้น เพราะว่ามันก็มีหลากหลายประเด็นที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะคะ แต่ยังไงก็เชื่อว่าจีนคงถือกตินิ้วไหนร้ายก็คงตัดนิ้วนั้นออกไปก่อนนะคะ ยังไงจีนเองก็เดินหน้าค่ะ แล้วจีนเองก็ประกาศก้องแล้วนะคะ ว่าไม่มีใครที่จะสามารถหยุดจีนได้ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ ก็ต้องแก้ไขกันไปตามหน้างานนะคะ เรียกได้ว่าเวลานี้ค่ะมหาอำนาจกำลังแซงโค้งหักศอกกันนะคะ เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นได้ทั้งหมู่ทั้งมวลเลยล่ะค่ะ ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปกันค่ะ